นับดังๆลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เฮ้ยจะถูกอาเจนไปเยอะๆ
17ค่ะ ลอยเลย ตรงไหมคะ ไม่ตรงปรับแก้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนปรับแก้แล้วนะคะทดสอบเสถียรภาพใหม่ค่ะ ตรงดีขึ้นไหมคะ โอเคค่ะ เริ่ม บีบบีบเลย ของใครพูดแรงกว่ากันคะผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้กรรมการผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิง ดูจากไอ้นี่น้ำแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ